สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะ คลิปนี้จะมาบอกว่าไหว้วันไหนจ่ายวันไหน ฤกษ์การไหว้เทพไฉ่ซิงเอี๊ยะ และปีนี้ท่านจะเสด็จมาทิศไหน มาฟังกันเลยสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในปีหน้าคือปีขานทอง วันตรุษจีนจะตรงกับวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นหมายความว่าเราจะไหว้วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำหรับปีนี้มาเร็วนะ ไหว้ตั้งแต่สิ้นเดือนมกราแล้วนะคะ วันจ่ายก็คือวันที่ สามสิบ มกราคมนั่นเอง จ่าย สามสิบ มกราไหว้ สามสิบเอ็ด มกราคม และวันตรุษจีนคือวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ เราจะเริ่มไหว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มกราคมนะ เป็นวันที่ส่งเจ้าขึ้นสวรรค์นะคะ สามสิบ มกราวันจ่าย สามสิบเอ็ด ไหว้ท่านไฉ่ซิงเอี๊ยะ ทุกคนรอคอยไหว้ในวันนี้นะคะสำหรับปีนี้นะคะฤกษ์ในการไหว้ท่านไฉ่ซิงเอี๊ยะนะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ ห้าทุ่มของคืนวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ ห้าทุ่มเริ่มไหว้ได้เลยค่ะ ปีนี้นะเราจะหันโต๊ะไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ เดี๋ยวขอ confirm ขอ confirm ใช่ค่ะ ครั้งนี้ในปีนี้เราจะหันโต๊ะไหว้นะคะ ผู้ไหว้เนี่ย หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เพื่อรับเสด็จท่านไฉ่ซิงเอี๊ยะลงมานั่นเองนะคะ ทิศตะวันออกเฉียงใต้สำหรับปีนี้ฤกษ์ไหว้ ห้าทุ่มตรงจนถึงเที่ยงคืน ห้าสิบเก้า นาทีนั่นเองค่ะ ในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เตรียมของไหว้กันได้เลยนะคะ ก็ของไหว้หลักๆเหมือนเดิม ขนมจีน ขนมหวานแบบจีนไม่ใช่ขนมจีน ขนมหวานแบบจีนไม่ว่าจะเป็นขนมอีแดงนะคะ ที่เป็นบัวลอยของคนจีนนะ แล้วก็ขนมจันอาบผลไม้นะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือส้มนั่นเองนะ แล้วก็กระดาษเงินกระดาษทองนะคะ หลักๆพื้นฐานน้ำชาห้าถ้วยนะคะ พื้นฐานในการไหว้มีประมาณนี้ ใครอยากจะเสริมเพิ่มเติมอะไรก็สามารถที่จะเสริมได้ แต่ย้ำว่าเป็นของเจนะคะ ต้องเป็นของเจเท่านั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะเสริมไหว้ท่านได้ทั้งหมดเลย และเคล็ดลับก็คือใครที่ไหว้ในบ้านของตัวเองนะ สามารถที่จะนำกระเป๋าเงิน เครื่องเพชรนินจินดาที่เป็นของแท้นะคะ <laughs> ย้ำที่เป็นของแท้นะคะ ที่เราใส่ประจำติดตัวของเราเนี่ย สามารถที่จะมาวางให้ท่านเนี่ยแผ่รัศมีหรือว่าปลุกความเฮงในกระเป๋าตังของเราเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าตังของเรานั่นเองนะคะ ไหว้ในบ้านมันก็จะปลอดภัยเนอะรั้วรอบขอบชิดไหว้กลางแจ้งใช่ไหมคะ แต่บางคนอาจจะอยู่ตึกแถวเนาะไม่ได้มีรั้วรอบขอบชิดแล้วตั้งหน้าบ้านอันนี้ก็ต้องระวังอาจจะถือไว้ในมือแล้วก็ขอพรท่านให้ปลุกเสกให้กระเป๋าตังค์มีเงินเข้าไหลมาเทมาไม่มีหมดนะคะ นี่ก็คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกครั้งที่เราไหว้เทพไฉ่ซิงเอี๊ยะตอนต้นปีนะคะสำหรับปีหน้าปีขานทองนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับการไหว้ย้ำกันอีกครั้งไหว้ในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเลิกตั้งแต่ ห้าทุ่มตรงหันหน้าผู้ไหว้ไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เพื่อต้อนรับเทพชั้นไฉ่ซิงเอี๊ยะสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีขานทองนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมาโพสต์ ภาพของไหว้ว่าต้องใช้อะไรบ้างนะ แล้วก็โพสต์วันอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการย้ำเตือนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งไม่ต้องกลัวลืมเลยนะคะ ติดตามกันได้นะคะที่เพจฟ้าประทานพร ไอ จี ฟ้าประทานพร แล้วก็สามารถสอบถามหรือเช่าบูชาองค์เทพเจ้าได้ที่ ไลน์ แอทไซน์ guanyin blessing ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ